ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 65 สวีอี้เฟยวันนี้เจ้าทำตัวแปลกๆไปนะณสำนักบรรจบฟ้า ตอนนี้สองพี่น้องได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว สวีอันฉีตอนนี้เดินหมุนวนคล้ายทำตัวเป็นมือปราบ มองจ้องน้องหญิงของตัวเองแปลกๆ สวีอี้เฟยวันนี้เจ้าทำตัวแปลกๆไปนะ เจ้ามีอะไรหรือเปล่า สวีอันฉีพูดพร้อมกับเอาใบหน้าเข้าไปใกล้ยอดหญิงงาม พร้อมทำตาหลิ่ใส่ เมื่อยอดหญิงงามได้ยินคำพี่หญิง ดังนั้นในใจก็นึกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ได้ ไม่ช้าใบหน้าของนางก็แดงก่ำขึ้นมาทันที พลางหันหน้าหนีและรีบหันหลังให้พี่หญิงสวีอันฉีของนางในทันที อี้เฟยเจ้าแปลกไปจริงๆในวันนี้ ข้าแปลกใจนัก ปกติเจ้าไม่ใช่คนทำตัวเยี่ยงนี้ สวีอันฉีทำท่าเซ้าซี้ยอดหญิงงามหนักขึ้น ก่อนจะเดินวกไปด้านหน้ายอดหญิงงามอีกคราว พร้อมส่งสายตาของสตรีเจ้าเล่ห์แล้ว นี่เจ้าปิดบังอะไรข้าหรือเปล่าอี้เฟย ยอดหญิงงามได้ยินดังนั้น ถึงกับยิ่งหน้าแดงกว่าเดิมเข้าไปอีก ตอนนี้ในใจนางร้อนรุ่มยิ่งนัก ในใจคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กน้อยและตัวเอง พลางส่ายหน้าพร้อมดูกลุ้มใจกับคำถามของพี่หญิงเป็นอย่างมาก ไม่ช้าสวีอันฉีก็พูดขึ้นอีก นางคล้ายจับสังเกตความผิดปกตินั้นได้แล้ว นั่นปะไร ข้ารู้แล้ว เจ้ากำลังมีความรักใช่หรือไม่ ไม่เช่นนั้นใบหน้าแดงก่ำและท่าทีเขินอายแบบนี้ คงไม่มีทางแสดงออกมา และไหนจะวันนี้อีก สวีอันฉีตอนนี้มือหนึ่งของนางเชยคางของยอดหญิงงามขึ้นแล้ว ส่วนใบหน้าของยอดหญิงงามก็คล้ายนางโจรที่ถูกจับได้ จำใจแล้วจริงๆ หลักฐานต่างๆชัดเจนเกินไป หากแต่เพราะเป็นนางโจรมือใหม่เพิ่งริกระทำผิด ไม่ช้าก็กล่าววาจาปฏิเสธอย่างเขินอาย ไม่ใช่แน่นอนพี่หญิง ท่านพูดอะไรของท่าน นั่นแน่ ยังกล้าปฏิเสธข้าอีกหรือ ข้ารู้จักเจ้ามาตั้งแต่เจ้ายังเด็ก ริมีความลับกับข้า นางหนู เจ้าดูถูกพี่หญิงอันฉีผู้นี้มากไปแล้ว ทุกอย่างในวันนี้ก็ฟ้องอยู่ อันฉีพูดพร้อมเอาหน้ามาใกล้ยอดหญิงงาม จนลมหายใจแทบจะถึงกัน ส่วนยอดหญิงงามนั้นตอนนี้ นางหลังติดขอบโต๊ะไม้แล้ว เหตุการณ์แบบนี้นางก็ไม่รู้จะหาทางออกเช่นไรแล้ว เพียงแต่เด็กหนุ่มนั่นกับนางได้เกิดสิ่งที่ยากจะบรรยาย แม้ตัวนางเองก็ไม่เข้าใจตัวเอง และจะบอกหรือพูดสิ่งใดกับพี่หญิงของนางได้เล่า ที่อยู่ๆนางกับเด็กหนุ่มแนบชิดกันจนริมฝีปากแนบ ในขณะที่นางโจรจะถูกขืนใจให้พูด อยู่ๆมือปราบสตรีก็คล้ายจะหยุดสอบสวน สวีอันฉีได้แต่ถอนหายใจ ก่อนพูดน้ำเสียงคล้ายแฝงความน้อยใจอยู่หลายส่วน ก็ได้ก็ได้ ในเมื่อเจ้าไม่คิดบอกข้าว่าเจ้าแอบมีความรักกับจรยุทธหนุ่มหล่อคนไหน หรือจะเป็นศิษย์ในสำนักเรา แม้ตอนนี้ข้าจะไม่รู้ แต่อี้เฟย อย่างน้อยๆ เจ้าก็ควรดูแลไอ้เด็กหนุ่มเฉียวเฟิงนั่นให้ดีกว่านี้สิ นี่ก็เหลือเวลาไม่มากแล้วนะ เจ้าจะจิตใจร่องรอยไปกับห้วงความรัก และปล่อยปละละเลยไอ้เด็กหนุ่มนั่นได้กระไร ปากก็บอกกล่าวท่านพ่อและท่านอาไปแล้ว ยอดหญิงงามแปลกใจ ก่อนจะคิดตามความคิดนึกของศิษย์พี่ของนาง พร้อมหายใจเข้าเฮือกใหญ่ ก่อนจะถอนหายใจอย่างโล่งอก และเปลี่ยนใบหน้ามายิ้มแย้มในทันที เพราะตอนนี้นางรู้แล้วว่าพี่หญิงอันชีของนางนั้นไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ของนางกับเด็กหนุ่มที่คล้ายทำอะไรเกินเลยกัน นางถอนหายใจอย่างเบาใจอีกครั้ง ก่อนจะรีบตอบคำถามของพี่หญิงของนางยกใหญ่ ด้วยใบหน้าตั้งใจ มีความสุขที่เป็นนางโจรที่ไม่ถูกจับ ไม่ช้ายอดหญิงงามก็รีบพูดแก้ตัวกับพี่หญิงยกใหญ่ ถึงเรื่องราวของการไม่ได้สอนเคล็ดวิชายุทธและกระบวนท่าต่างๆแก่เด็กหนุ่ม แม้ถ้อยคำของนางจะดูแปลกๆอยู่หลายส่วน แต่นางก็พอใจในคำตอบของตัวเองเป็นอย่างมาก ดังยกภูเขาออกจากอกได้สำเร็จ แม้ศิษย์พี่จะสงสัยว่านางจะมีความรักกับชายหนุ่มคนใด แต่นางก็ดูเบาใจยิ่ง ดูเหมือนศิษย์พี่จะไม่รู้ไม่เห็นว่านางกับไอ้เด็กหนุ่มประทับริมฝีปากแนบกัน เพราะหากใครรู้เรื่องนี้เข้า นางก็ไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ทั้งตัวนางเอง ทั้งกับเด็กหนุ่มอาภัพ นางได้แต่คิดและเป็นห่วงเด็กหนุ่มในใจ แต่ส่วนหนึ่งนางก็โกรธเด็กหนุ่มเช่นกัน ทำไมเด็กหนุ่มถึงได้ทำกับนางเช่นนี้ หรือว่าเด็กหนุ่มนี่จะเป็นบุรุษเสเพแบบที่ศิษย์หญิงในตำหนักชอบพูดกัน ตอนนี้ในใจของยอดหญิงงามคิดอะไรวุ่นวายออกไปร้อยแปด จับต้นชนปลายกันไม่ถูกเลย สวีอันฉีตอนนี้คล้ายมึนงงกับคำแก้ตัวที่คล้ายจะไม่ตรงประเด็นกับที่นางสนใจ สุดท้ายได้แต่กล่าววาจาอย่างเสียไม่ได้ เอาล่ะอี้เฟย ในเมื่อเจ้าพูดแบบนี้ ข้าก็จะไม่ว่าอะไร แต่เวลาเหลือไม่มากแล้ว อีก2 สัปดาห์ เจ้าจะฝึกเด็กหนุ่มนั่นอย่างไร แม้ไอ้หนุ่มนั่นจะพอมีพื้นฐานอยู่บ้าง แต่โอกาสในการเข้าสำนักฝึกวิชาก็ไม่ง่ายดาย เจ้าควรไปสอนมันมากหน่อย พี่หญิงอันฉีของยอดหญิงงามกล่าวอย่างเป็นห่วง กลัวไอ้เด็กหนุ่มจะไม่สามารถเข้ามาเป็นศิษย์ในสำนักได้ ถึงแม้จะเจอกันไม่กี่ครั้ง นางก็พอใจในตัวเด็กหนุ่มอยู่บ้าง เพราะเด็กหนุ่มเฉียวเฟิงดูฉลาดเฉลียว รู้จักพูด และมีความซื่อสัตย์กตัญญูต่อมารดา จากคำบอกเล่าของพานลี่ศิษย์รักของนาง ทำให้ถูกใจสวีอันฉียิ่งนัก แม้ไอ้เด็กหนุ่มจะมีปมเรื่องความอาภัพที่มีโรคร้าย เนื้อหนังเต็มไปด้วยบาดแผลมากมายทั่วร่างกาย แต่สวีอันฉีก็ถือว่าเป็นหญิงงามคนหนึ่งที่มีจิตใจงดงามและเมตตา นางมองข้ามความอาภัพนี้ มีแต่ความสงสารต่อไอ้เด็กหนุ่ม โดยนางคิดว่าหากไอ้เด็กหนุ่มได้มีโอกาสฝึกวิชาที่สำนัก แม้ภายภาคหน้าจะไม่สามารถเป็นยอดฝีมือระดับสูงได้ แต่อย่างน้อยๆ ก็จะมีความสามารถในการดูแลตัวมันเองและมารดาให้มีความเป็นอยู่ที่ดีได้ พร้อมลบปมด้อยตัวเองที่เกิดมาน่าสงสารและอาภัพเช่นนี้ได้ ส่วนยอดหญิงงามเมื่อได้ยินดังนั้น แม้ในใจนางจะถูกชะตากับเด็กหนุ่มยิ่ง หากแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้นางไม่อยากที่จะเจอหน้าเด็กหนุ่มในทันที นางรู้สึกแปลกๆในหัวใจไม่รู้ว่าเหตุใด จึงหาข้ออ้างร้อยแปดต่อศิษย์พี่ ให้นางเป็นคนไปถ่ายทอดเคล็ดวิชาแทนนางก่อน อย่างน้อยๆก็2-3วันนี้ เพื่อให้ใจนางหายเขินอายก่อน โชคดีที่สวีอันฉีรับคำยอดหญิงงามอย่างว่าง่าย นางเลยรู้สึกสบายใจยิ่ง แต่นางก็ไม่วายโดนสวีอันฉีถามถึงคนรักของนางอยู่เป็นระยะระยะ ดูเหมือนตอนนี้พี่หญิงอันฉีจะปักใจเชื่อแล้วว่ายอดหญิงงามแอบไปมีกิ๊กกักกับบุรุษเพศอย่างแน่นอน ทำเอาครั้งนี้พี่หญิงมองนางมีสายตาเจ้าเล่ห์ปรากฏตลอด และณตอนนี้ยอดหญิงงามก็ไม่อาจจะรู้ตัวได้เลยว่าได้จุดประกายไฟแห่งความอยากรู้อยากเห็นอย่างแรงกล้าของพี่หญิงของนางเข้าไปอย่างเต็มเปาแล้ว
นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ